แต่ทอดสดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ลง YouTube one two three สงกรานต์ว้าว <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม อาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรดูดีๆว่าน อันนี้คือ ไม้แวนแยกร่าง1 2และ3ดึงรับแยกร่างได้ <laughs> ดึง2อุ๊บแยกร่างอีกทีอ่ะสวัสดีครับบาสอยู่จังหวัดไหนลูก3ปึ๊บแยกร่าง3ร่างเลยโอ้โห สุดยอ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 ดว้าว อ่ะ ร้อนเหลือเกินตอนนี้อากาศแม่ร้อนมากๆอ่ะสวัสดีอันนี้ตลาดนัด จตุจักร <laughs> สวัสดีครับวันนี้ ก็วันที่20 เมษายนนะครับอ้าว1 2 3ว้าวโอ้โห กระเป๋าไฟจ้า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 1 2ว้าวโอ้โหพี่สุด ยอดโอเค อย่าลืมนะมาร้านนะจตุจักรโดยเฉพาะแฟนคลับวันนี้อาจารย์ให้เลยตัวนี้นะครับ กุหลาบมายากลตัวนี้ดูดีๆ ให้ฟรีไว้ไม่ขายแฟนคลับมาได้เลยดูดีๆ1 2 3โอมเพียง เสกได้ด้วย <laughs> เอาใหม่1 2ปรับ แฟนคลับมารับได้นะครับแฟนคลับมารับได้ไม่ต้องเสียเงินอาจารย์ขายอยู่ที่10 บาท ดอกไม้มายากลโอเคดูดีอีกทีหนึ่ง โอม เพียง ว้าว สุดยอดหนึ่ง สนใจไหมเด็กขายครึ่งราคาเหลือ5 บาท เอาไหม1 2ปุ๊บไอ้พูดเรื่องจริงนะเด็กถือครึ่งราคาปกติ10 บาท
เรื่องทำไม
จับอย่างนี้ใช่ไหมลูก ดึงเฮ้ยออกโทรทัศน์มาทางนี้เร็วออก YouTube อาจารย์เลยเนี่ยมองนี่มาเนี่ยเฮ้ยมาดูนี่ไอ้หนูมา YouTube ด้วยกัน เอาอย่างนี้ป่ะ2 อัน 5 บาทเลยมา เอาไหมเนี่ย YouTube อยู่นี่ลูกมาดูนี่เห็นป่ะเฮ้ยมาทางนี้ไอ้หนูไม่ดูเข้ามานะดู YouTube หน่อย เฮ้ยนี่ออกรายการสดนะเว้ยออกทั่วโลก ดึงสองเอาไหม ปกติอาจารย์ขายดอกละ10 บาทแต่สำหรับเธอน่ารัก2 ดอกนี่อย่าไปเลย5 บาท แล้วไปขอเงินแม่มา โอ้มีอยู่แล้วรวยรวยอ่ะเฮ้ยให้จริงๆมานี่เลยดูเฮ้ยจะต้องทำโชว์เขาหน่อยนะโชว์ได้ไหมลูกกล้าไหมดูจุนี่อย่างนี้ลูก ดึงกำแล้วเสก5 บาทได้2 ดอกอ่ะ10 บาทเดี๋ยวอาจารย์หาได้5 บาทเฮ้ยห้ามโกงเด็กนะเว้ยเฮ้ยแต่อาจารย์ขายอยู่10 บาทนะ สิทธิพิเศษเด็กย่อมมีอยู่เสมอถูกไหมครับโอเค แจกฟรีไม่ดีนะวันเด็กจริงไหม5 บาทไม่แพงนะแพงไหมลูก ไม่แพงอ่ะทอนไป5 บาทเฮ้ยทอน5 บาทอ่ะสำหรับเธอสำหรับเธอสำหรับเธออ่ะลองโชว์ที่ YouTube หน่อยลูกอ่ะโชว์ยังไงดึงกำไว้ที่มือ เสกอ่ะมองเสก โอมเพียงว้าว ไอ้นี่ทำไม่เป็นโอ้โหมึงอยู่ปอไหนใจเย็นๆสิลูกอ่ะไปแล้วเฮ้ยดูดึง กำเสก ปุ๊บอย่าเอาตัวเข้าไปใกล้ๆนะลูกเข้าใจไหมเดี๋ยวโดนมันดีดปากนี่อย่างนี้ทำอย่างนี้ มึงอย่าปากเข้าไปนะลวกปากแตกเลยเข้าใจไหมดีดเดี๋ยวรอยปุ๊บ อ่ะเฮ้ยเล่นโอ้เป็นเก่งๆเล่นโชว์หน่อยอ่ะชื่อน้องอะไรคะ ชื่อฮะ ฟิน ชื่ออะไรวะชื่ออะไร
ปิ่น
ปินปักผมนี่เหรอ ใช่ไหมน้อง
ปิ่นโต
ปินโตน้องปินโตโชว์หน่อย10 บาทโอเค one and two เฮ้ยฝรั่งซื้ออายุ YouTube อา YouTube you เฮ้ยเดี๋ยวหาว่าโกหกฝรั่งฟุบ ว้า เฮ้ยฝรั่งขายสิเด็กสองอันนะ เจ๋งไหมอ่ะไอ้ปิ่นทำให้เพื่อนดูหน่อยแล้ว YouTube โอ้โหปิ่นใช้ได้ดูตาคุณ โอบไป เฮ้ยตลาดนัดจตุจักรก็อย่าลืมหากันทั้งบ้านมาเล่นให้แม่ดูมาได้คุณพ่อดูไปโชคดีมีสตังค์ ชุดนี้ไม่แพง10 บาทแล้วแต่แฟนคลับมาให้ฟรีนะเว้ยเฮ้ย ทำเล่นไปโอ้ยคนมาดูเยอะใจเย็น บางคนถามอาจารย์ได้อะไร YouTube นี่ครับนี่ล่อตัวนี้เห็นไหมข้างหลัง อันนั้นแหละครับแสน subscribe แปลเป็นภาษาไทยบอกว่าคนติดตามแต่ช่างมันเถอะได้เยอะได้น้อยช่างมันดูดีๆ1 2 3ฮึบ ว้าวว้าวว้าว <laughs> โอเคเฮ้ยไม่ได้ใส่แว่นเดี๋ยวคลายลายมาหน่อยนะดูก่อนนะมองก่อนมองก่อนอยู่ไหนตอนนี้นะ ตลาดนัดจตุจักรดูดีๆโอม เพียง โอเค อาจารย์ยังเล่นสงกรานต์อยู่นะเว้ยเล่นสงกรานต์อยู่1 2ปุ๊บสงกรานต์ฉีดน้ำกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้จตุจักรรู้สึกไม่ได้เล่นแล้วโอเคยิ่งคุยยิ่งเหนื่อยว่ะคนมาดูแค่2 คน <laughs> โอเคเอาอยากได้ มาเลยจตุจักรแจกฟรีเว้ยโอเค it's yeah it's water สงกรานต์ปลุกไฟแมน50 บาท 3 100 บาท โอ้สงกรานต์ it's big size small size okay this is standard you know you pump you know pump 1 2 pump pump wow it's boxy 1 2 in 1 boxy boxy 153 100 บาท What color เฮ้ยต้องหัดภาษาอังกฤษเยอะๆนี่กำลังขายภาษาอังกฤษ สุดยอด โอม เพียง นั่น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  สุดยอดจะไปอะไรจะไปถึงนะครับอะไรนะไกลอ๋อไกลก็ไม่ต้องมาลูก one two and three wow 10 บาท easy I teach you one two ปั๊บ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเค เหนื่อยเหนื่อยขายของร้อนครับที่นี่ร้อนมากๆนะครับ ร้อนมากๆร้อนมากๆอ่ะมาดูตัวนี้ดีกว่าอันนี้มายากล มายากลตัวนี้เขาเรียกว่า ไม้แวนแยกล่างอ่ะดูดีๆ1 2 3ตัวนี้ไม้แวนไม่ใช่เปลี่ยนสีตัวนี้แยกล่าง ขายนะครับอันละ50 บาทครับอันละนะ <laughs> 4 อันก็200ชุดนี้ก็200ดูดิ1 2แยกล่างโอมเพียงอ่ะ โอ้โหเฮ้ย เจ๋ง โอมจับอย่างนี้โอมก่อนโอมแล้วมึงอย่าเพิ่งเพียงนะเว้ยถ้าเพียงแล้วค่อยแยกมาโอมเพียงอ่ะ3โอมเพียงอ่ะ4สุด ยอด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  โอเค ตัวนี้ดูใหม่อีกทีหนึ่งไอตัวนี้สุดยอดมาก ใครอยากรู้ใครอยากเรียนมาที่นี่ดูแบงค์20 1 2เอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลัง1โอมเพียง อ่ะอ่ะอ่ะ ตะลึง สุดยอด โอเคดูตัวนี้ก็มัน1 2 is monkey ลิง โอมเพียงเอาไอ้ไฟหมดเอ้ยนี่คืออะไร โอ้จบเลยจบ อ่ะเหนื่อยเว้ย โอเคจบ มันเสียโอเคเอาตัวใหม่เลยเอาตัวใหม่เล่นมัน อันนี้เขาเรียกว่ากระเป๋าไฟ นะครับ ในเพจในเฟซอาจารย์ชื่ออาจารย์สมศักดิ์มายากลไงครับ ในเฟซของอาจารย์ใช่ไหมสมศักดิ์มายากล กดเข้าไปเถอะลูกเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ อาจารย์ดังเหลืออาจารย์อยู่นาน อมตะ อ่ะดูใหม่หนึ่ง อันนี้ตัวใหม่เลยนะทำตัวใหม่ล่าสุดอันนี้เรียกว่ากระเป๋าไฟจ้าจ้าจ้า one two ดูดีๆ one two and three เฮ้ย สุดยอดแล้วก็โชว์อย่างนี้อ่ะคุณก็รูปใส่อ่ะ ตัวนี้สุดยอดดูใหม่หนึ่ง สองจับ ตัวนี้ใช้ระบบ spark สาม โอ้สุดยอดว่ะเฮ้ย สุดยอด ยอดยอด อันนี้ใหม่สุด ใหม่สุด นะครับ หรือใครจะซื้อกิมมิกไปก็ได้นะฮะ ตัวนี้คือตัวกิมมิกตัวอุปกรณ์ข้างใน นี่คืออุปกรณ์ข้างใน มีหมด เดี๋ยวนี้มีหมด ทำแต่มันแพง ทำแต่มันแพง โอเค ขอดูนิดนึง อะไรว่าไม่เข้าเลยเนี่ย โอ้ยร้อนมากๆ ก็สวัสดีครับ ขอแนะนำก่อนว่าตอนนี้คือ ตลาดนัด จตุจักรวันนี้ขอ